นิทานเรื่อง พญานาคินีลักษณาและชายหนุ่มผู้กล้า ในดินแดนใต้สายน้ำที่ลึกและกว้างใหญ่ มีพญานาคินีสาวผู้สูงศักดิ์และงดงามนามว่าลักษณา นางมีเกล็ดสีฟ้าอมเขียวส่องประกายราวกับอัญมณีในยามค่ำคืน ลักษณามีดวงตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเมตตา นางใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในโลกใต้น้ำและคอยดูแลรักษาสายน้ำให้สะอาดและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา วันหนึ่ง ในขณะที่ลักษณากำลังสำรวจแม่น้ำ นางเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังช่วยเหลือเด็กน้อยที่พลัดหลงไปในป่า ชายหนุ่มผู้นั้นชื่อ ภูผา เขาเป็นชายหนุ่มที่กล้าหาญและมีจิตใจดีงาม ความอ่อนโยนและความกล้าของภูผาทำให้ลักษณารู้สึกประทับใจ นางจึงแอบเฝ้ามองเขาเป็นระยะโดยที่เขาไม่รู้ตัว เมื่อเวลาผ่านไป ลักษณารู้สึกถึงความรักที่ก่อตัวขึ้นในใจ นางตัดสินใจที่จะเผยตัวในร่างมนุษย์ และแปลงกายเป็นหญิงสาวงดงามเพื่อมาพบภูผา ด้วยความประหม่า นางเข้าหาเขาพร้อมกับกล่าวขอบคุณที่เขาช่วยเหลือเด็กน้อยในวันนั้น ภูผาประหลาดใจเล็กน้อย แต่ก็ประทับใจในความงามและความสุภาพของลักษณา ทั้งสองเริ่มพูดคุยกัน ลักษณาและภูผาพบว่าพวกเขามีความรักธรรมชาติและชอบการช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนกัน พวกเขาจึงสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มตกหลุมรักกันโดยไม่รู้ตัว ในคืนหนึ่ง ขณะที่ลักษณากำลังจะบอกภูผาว่านางคือพญานาคินีลักษณาเกิดความกลัวว่าเขาอาจจะไม่ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของนาง นางจึงตัดสินใจปิดบังความจริงและคบหากับภูผาในฐานะหญิงสาวธรรมดาต่อไป แต่ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เหล่านาคผู้ปกป้องสายน้ำได้เห็นลักษณากับภูผาใช้เวลาอยู่ด้วยกัน พวกเขารู้ว่าลักษณากำลังฝ่าฝืนกฎของเผ่าพญานาคที่ไม่ให้รักมนุษย์ พญานาคเฒ่าผู้อาวุโสจึงมาเตือนลักษณาว่า เจ้าควรละทิ้งชายหนุ่มผู้นั้นและกลับมาใช้ชีวิตของเจ้าใต้สายน้ำ ลักษณารู้สึกเจ็บปวด แต่เธอไม่อาจละทิ้งภูผาได้ นางจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยมีพญานาคินีใดกล้าทำ นางเปิดเผยความจริงกับภูผาและบอกเขาว่าเธอคือพญานาคินีแห่งแม่น้ำแห่งนี้ ภูผาตกใจแต่กลับยอมรับในตัวตนของลักษณาโดยไม่หวาดกลัว ภูผากล่าวด้วยความมั่นคงว่า ข้ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รู้จักท่าน และความรักของข้ามิได้ขึ้นอยู่กับตัวตนของท่าน ขอเพียงให้เราได้รักกัน ข้าพร้อมจะปกป้องท่านเช่นกัน ความกล้าหาญและความจริงใจของภูผาทำให้เหล่านาคเห็นถึงความรักที่แท้จริง พวกเขาตระหนักได้ว่าลักษณาและภูผามีความรักที่บริสุทธิ์และเสียสละ ผู้อาวุโสจึงยอมอนุญาตให้ลักษณาและภูผาได้สมหวังในความรัก โดยให้ทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันบนผืนดินและใต้น้ำตามที่ต้องการ จากวันนั้นมา ลักษณาและภูผาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทั้งสองคอยช่วยเหลือชาวบ้านและดูแลรักษาสายน้ำไปพร้อมกัน ภูผากลายเป็นผู้พิทักษ์แม่น้ำในโลกมนุษย์ ขณะที่ลักษณายังคงเป็นพญานาคินีแห่งสายน้ำที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตา และในทุกค่ำคืน เมื่อแสงจันทร์ส่องประกายบนสายน้ำ ลักษณาและภูผาจะระลึกถึงความรักและคำสัญญาที่ทำให้พวกเขาได้อยู่ด้วยกัน ทั้งสองรู้ว่าความรักแท้ย่อมแข็งแกร่งพอที่จะเชื่อมโยงคนจากสองโลกเข้าหากันได้อย่างแท้จริง